ต่อไปเขาสิทำการแสดง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ยกตะกองไว้กับทอง ข้อที่32เอ๊ะ ครับ <laughs> เครื่องมาฮอดอาทิตย์กว่าแล้วครับเนี่ย Rocky ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นมื้อสีวันนั้นครับเป็นโอกาสดีหมอเลยก็เลยเดี๋ยวไปเฮ็ดรีวิวให้เบิ่งกันหน่อยครับสินค้าตัวนี้ครับผมแกะเบิ่งแล้วครับแกะเบิ่งเมื่อคืนนี่แต่ว่าบ่ได้รีวิวครับก็เลยว่าเดี๋ยวไว้เฮ็ดยามเช้าดีกว่าเนาะเพราะว่ายามคืนมันภาพบ่ค่อยชัด นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งไอ้ภาพรวมก่อนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะยกออกมาเบิดกล้องเลยครับผมเนาะ เอาลงมาให้หมดเลยครับ ผมแกะออกมาหมดแล้ว นี่อย่างในของแถมมันครับคุณยูอาญะครับ <laughs> ฟากปุ่นกันหมวยครับผมนะ โอเคครับเมื่อเราของแถมมีประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวผมที่บ้างงามๆก่อนเด้อ เห็ดอุญุญะเห็ดคือตาตาเด็กคนที่วายเนาะ อันนี้เป็นชุดปากแกคือมือนะครับนะ นี่อย่างแน่ของแถมครับ เล็บมือสีดำไม่เด้อพี่น้องเล็บมือสร้างอย่างที่นะครับผมสอมเครื่องมือครับบ่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดปานใดนะครับเนาะ ตะไบครับตะไบแถมมาเบิ่งทีละ ครับผม ไอผมเคยเว้าเรื่องนี้เกี่ยวเรื่องตะไบหลายอันหลายคลิปแล้วครับผมว่าคันที่แถมมาซ้ำนี่ผมว่าอย่าแถมเถอะเนาะ ครับผมเนาะกระเทินจะแถมซะ มันเพราะว่ามันเอาไปใส่งานจริงบ่ได้ดอกนะครับตะไบแบบนี้ โอเค <laughs> เอาละอย่าบอกหลายๆสิเขาสิมั่นใจป้าไว้ก่อนเนาะ ก็มีบอก ประแจบอกครับสำหรับขันเทียนแล้วก็ขันบาครับสองด้าน ต่อมาก็เป็นนี่ครับผมไขควงปักแบนสำหรับปรับจูนขบูหรือเครื่องเนาะ ต่อมาครับ เปิดไป หมดหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วเนาะหมดแล้วหมดแล้วเอาว่างก่อน ครับผมอันนี้เป็น ปากฉลามหรือว่าหางปลาแล้วแต่ที่เอิญนะพี่น้อง ซื้อนี่มันเกิดมาจากไสเกิดมาจากโคตรตั้งเอานี่แหละครับนี่นะแล้วแต่สิเรียกเอา แล้วก็มี น็อตหกเหลี่ยมปากแจหกเหลี่ยมแถมมาสองอันครับ แถมมากก็คือเนี่ยพี่น้อง <laughs> ออกปอกหน่อยหนึ่งอ่ะ ก็มีน็อตสองตัวนะครับน็อตหกเหลี่ยมครับสำหรับยึดหางปลาตัวนี้เนาะแล้วก็มี น็อตสำหรับยึดฝา ปากกาบาเรื่อยครับบาสู้นี่ครับสองตัวนี้ โอเค เอาว่าไว้ว่างที่นี่ก็ดิเสียงดังเลยพี่น้องเพราะว่าหายใจนี่ต้องเฮ็ดเฮียนอยู่ฝั่งหนึ่งครับเฮ็ดเฮียนผมนี่แหละเฮ็ดไปเรื่อยครับเสียงสีดังแน่ต้องขออภัยนะครับผมเนาะ กร่อนอันนี้มากระแถมมา สำหรับผสมน้ำมันเบนซิน2ที่เนาะ ส่วนมากคนก็บ่ค่อยสนใจดอกนะครับ มันน้อยเกิน อันนี้เป็นใบอย่างนี้เบิ่งก่อน โอ้อันนี้บ่เกี่ยวกับเครื่องครับผม บ่เกี่ยวกับข้อมูลเครื่องเนาะ เอาไว้ก่อน ต่อมานะครับอันนี้เป็น safety bar บ่แม่นบ่ผิดเป็นไอตัวขานยึดบาร์โซ่ครับตัวปากกาบาร์โซ่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ครับบาร์ Rocky ครับผม ยี่ห้อ Rocky นะพี่น้องนี่ Rocky ครับผมนะ คันผมออกเสียงผิดต้องขออภัยนะพี่น้องเพราะว่าผมก็ บ่ค่อยปานใดเนาะเรียนก็บ่ค่อยสูงครับก็แค่ยอดตาลซื้อ <laughs> สูงครับสูงแน่ยอดตาล อ่ะ ต่อมาครับผมในก่อนให้เบิ่งก่อน ก็มีโซ่ครับโซ่แถมมาก็เป็นโซ่3/8P นะพี่น้อง โซ่ 3/8P ติดโซ่43นะครับเนาะ สำหรับใส่บาร์ตัวนี้เนาะ เป็นบาร์หูจักนะครับเป็นบาร์ 11.5 นิ้วเมื่อกี้เริ่มบอกไปนะครับ 11.5 นิ้วนะครับ ก็มี safety bar นะครับนะ safety bar ก็มีหนังสือ ใบรับรองนะครับผ่านการตรวจสอบนะครับจาก อย่างนี้ เอาสีซ้ายผมสีให้เบิ้งแล้วก็แคปหน้าจอโรเดอร์ผมสีคานอ่านพี่น้อง นะครับแคปหน้าจอเอาครับ โอเคเอาแคปด้านล่างอีกครับเอาผมให้แคปหน้าจอ โอเคเนาะ ครับประมาณนี้ครับผมนะ มาที่มาเบิ้งตัวเครื่องครับเดี๋ยวผมขยับอันนี้ออกก่อน ผมจะเอาเครื่องมาว่างเบิ้งเด้อ เดี๋ยวเสียมลอง ตัดไม้เบิ้งมาลองลุยใส่งานเบิ้งนะครับว่า เจ้า Rocky ตัวนี้นี่จะเป็นยังไงนะครับนี่ครับผม งามบ่ จะสวยงามดีเนาะครับ เฮ็ดลวดลายมาสวยงามดีครับมองจับนี่ก็สไลด์โค้งดีครับรับกับมือกำ ครับมือ ก็เต็มไม้เต็มมือดีเนาะครับ ไกด์คันเร่งแข็งบ่ รู้สึกว่าไกด์คันเร่งนี่ สิแข็งไปนิดนึงเนาะเดี๋ยวสิลองสตาร์ทเราลองกำมือนะครับว่า ตัวไกด์คันเร่งนี่มันจะนิ่มแค่ไหนนะครับเนาะ ฝาปิดถังน้ำมันเขาก็เฮ็ดมาออกแบบมาค่อนข้างโอเค ครับ ครับ ประมาณนี้ตัวนี้เป็นเครื่องโครงสร้าง body เป็นเครื่อง body โครงสร้าง580นะครับนี่ครับ นี่ครับ 580e ครับ 580 Pro นะครับผมเนาะตัวนี้ ครับ ส่วนด้านหน้าเห็นมา ตัวแข้งเครื่องทำมารับกับตัวนี้ครับครับเป็นสีส้ม รับกันกับงามงามดีแบบนึงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับตัวแข้งเครื่องตัวนี้ครับ เบื้องฟ้านี่ครับ อันนี้เป็น ชุดสเตอร์แหวนนะครับแหวนสเตอร์นะครับด้านล่าง ครับแหวนสเตอร์ ครับผม ตัวนี้เป็นแบบ2แหวนนะครับ โครงสร้าง580ลูกสูบจะอยู่ที่ 45.2 มิลนะพี่น้อง ลูกสูบสีใหญ่ครับ ส่วนความแห้งนั้นต้องเบิ่งกันอีกทีนึงนะครับ ต้องลองตัดใหม่ก่อนถึงจะรู้จักนะครับผมบ่สามารถสิรับประกันได้ว่าแห้งหรือว่าบ่แห้งครับ ตราบใดที่ผมยังไม่ได้ลองใช้งานนะครับ แล้วก็ลองใช้งานกับบ่นใช้งานที่แรกก็สิผ่านเลยเด้อครับผมต้องเอาไปทดสอบใช้งานเป็นมือๆหรือว่าเป็นสักพักนึงนะครับ ถึงสิ กล้าเว้าได้เต็มปากว่า เครื่องตัวนี้แรงดีหรือไม่ดีนะครับเนาะ เดี๋ยวไอ้คลิปวิดีโอนี้ผมสิลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงซื่อๆแต่ว่ายังบ่ตัดใหม่ดอกพี่น้องนะ โอเคเดี๋ยวผมจะปรับจูนเครื่องเติมน้ำมันแล้วผมจะลองให้ฟังเสียงนะครับเด้อ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนสตาร์ทเครื่องเลย <laughs> สิเบิร์นี่อย่างน้องมึงคิดถึงกันได้ <laughs> โอเคครับพี่น้อง คันเร่งจะแข็งมาหน่อยนึงครับแต่ว่าก็แห้งดีเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปตัดใหม่แล้วพี่น้องเนาะโอเคครับผม